ถึงคุณหมอจะอยากให้พักฟื้นเต็มที่แต่งานนี้แม่ขวัญจิต ศรีประจันต์บอกว่าต้องมาให้ได้นะคะ เพราะพี่สาวแม่ลำจวนสวนแตงค่ะ สุดยอดครูเพลงพื้นบ้าน เสาหลักของชาวสุพรรณมาจากไปอีกคนหนึ่งคุณแม่บอกยังไงต้องมาส่งด้วยตัวเองนะคะ แม้ไม่ใช่พี่น้องร่วมสายเลือดแต่ว่ารักแล้วก็ผูกพันกันมากจริงๆ และแม่ขวัญจิตค่ะยังเคยครูพักลักจำวิชาจากแม่ลำจวนมาก่อนด้วย ที่เห็นนี้คุณแม่ขวัญจิตเจ้าของเพลงกับข้าวเพชรฆาตก็ดูแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่จริงๆเพิ่งผ่าตัดสมองมาได้แค่1 เดือนเท่านั้น พี่สมหญิงลูกสาวบอกว่าต้องประกบแบบนี้เป็นห่วงมากๆเลย เล่าย้อนกลับไป2 ปีก่อน คุณแม่เริ่มมีอาการชักค่ะคุณผู้ชมคะจากห่างๆเริ่มถี่ขึ้น จนครอบครัวกังวล รีบพาไปตรวจ ปรากฏว่าพบเนื้องอกที่สมองนะคะ จากที่ตั้งใจรักษาอย่างเดียวไม่กล้าผ่าตัด เพราะว่าปัจจัยอายุคุณแม่อายุ 78 ปีแล้ว แต่ท้ายที่สุดค่ะมาปรึกษาแล้วก็พบแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราช คุณหมอบอกอะเราตัดสินใจผ่าตัดค่ะ
คุณแม่เข้าผ่าตัดตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะพี่หญิง
วันที่2 สิงหาค่ะ
อืมค่ะแล้วการรักษาเป็นยังไงบ้างคะหลังจากนั้นมา
ก็ดีค่ะฟื้นกลับขึ้นมาก็ความจำหรืออะไรก็ ครบค่ะเพียงแต่ว่า
อืม
คำศัพท์บางคำอ่ะมันยังนึกไม่ออกมันนึกช้า
อ๋อค่ะ
นึกแบบคำศัพท์แต่ละอะไรเงี้ยนึกช้าแต่เขารู้ว่าเขาจะต้องการอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่นึกออกช้าหน่อยก็จะมีหงุดหงิดตัวเองบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าเนื่องจากว่าเนื้องอกอะค่ะมันฝังลงไป
อืม อืม
ในตัวสมองอ่ะถึง 90%มันก็เลยเกิดแผลรอบๆเนื้อสมองตรงนั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ แต่อันนี้คุณหมอยืนยันว่าเราเอาเนื้องอกออกหมดหรือยังคะ
หมดแล้วจ้ะหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วตอนนี้ก็แค่ดูแลตัวเองตามที่คุณหมอสั่งใช่ไหมคะพี่หญิง
ใช่ใช่พยายามฟื้นฟูให้กินข้าวกินอะไรได้เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่อายุเยอะแล้วเนาะไปพักฟื้นก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่า
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ อื ม
แต่ว่าวันนั้นลองให้ร้องแล้วก็ยังพอได้อยู่ค่ะ
มีผัดเผ็ดแมวดำและต้มยำชา และแกงจืดเนื้อขากนัดกันกับกอไผ่ และฉู่ฉี่คางคกอีกทั้งจิ้งจกปิ้ง อีกทั้ง
แพทย์ก็ยืนยันว่าเนื้องอกหายไปแล้วก็จริง แต่ที่อดห่วงไม่ได้คืออาการข้างเคียงหลังผ่าตัดสมองนะคะ ความจำต่างๆ วิชาการร้องการเล่นของคุณแม่จะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็อย่างที่พี่หญิง confirm ว่าค่อยๆฟื้นฟู ตัวเองก็ยังไม่กล้าให้คุณแม่ลองร้องเพลง แต่พอมีคนมาทักแม่ขวัญก็ยังโชว์ได้ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อย เพราะต้องฟื้นความจำเรื่องคำนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆ ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงค่ะ คุณหมออยากให้พักผ่อนมากๆ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะ ช่วงนี้อาจต้องหยุดภารกิจสอนเยาวชนรุ่นใหม่ที่สนใจเพลงพื้นบ้านไปก่อน ก็โอนย้ายงานทั้งหมดให้พี่สมหญิงลูกสาวเนี่ยแหละเป็นคนดูแล ซึ่งพี่หญิงเองก็รับวิชามาทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ ผลิตลูกศิษย์เป็นของตัวเองมาก็หลายรุ่น ส่วนตอนนี้ก็ยังต้องรับงานตัวเองด้วย แล้วก็รับงานแทนคุณแม่ด้วยล่ะค่ะ
ไฟฟ้า